เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ แบ็คขวาทีมลิเวอร์พูล มีลุ้นคัมแบ็กเกมแดงเดือดที่จะไปเยือนแมนยูไนเต็ดต้นเดือนเมษายน หลังเจ้าตัวฟิตซ้อมได้อย่างเต็มที่ตลอดทั้งสัปดาห์ นับตั้งแต่ล้างสนามไปนานเนื่องจากเจ็บเข่าเช่นเดียวกับดิเอโก โชตา กองหน้าชาวโปรตุเกส อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์บาดเจ็บจนต้องเปลี่ยนตัวออกก่อนเริ่มครึ่งหลังในเกมพรีเมียร์ลีกนัดที่ลิเวอร์พูลเปิดบ้านทุบเบิร์นลีย์ 3-1 เมื่อวันที่ 10 กุมภาพันธ์ และไม่ได้ลงเล่นเลย นับตั้งแต่นั้นจากปัญหาเอ็นหัวเข่าบอบช้ำ ส่งผลให้เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์พลาดการลงเล่นให้กับสโมสรไปแล้ว 9 นัด กระทั่งล่าสุดนี้เมื่อ 21 มีนาคม เดอะเทเลกราฟเผยว่า แบ็คขวาทีมชาติอังกฤษใกล้ลงสนามได้แล้ว โดยมีโอกาสติดโผตัวสำรอง เกมเฝ้าบ้านดวลเชฟยูไนเต็ดวันที่ 4 เมษายนนี้ หลังผ่านพ้นเกมต่อกรกับไบรตันที่แอนฟิลด์วันที่ 31 มีนาคมด้วย เหตุนี้จึงหมายความว่าพ่อค้าแข้งวัย 25 ปี มีสิทธิ์ลงเล่นพรีเมียร์ลีกวันแดงเดือด บุกไปเยือนแมนยูไนเต็ดวันที่ 7 เมษายนได้ หลังจากหงส์แดงปะทะกับทีมดาบคู่เรียบร้อยแล้ว รายงานข่าววันที่ 22 มีนาคม 2567 ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ แต่ถ้าถูกใจก็กดแชร์ให้ด้วยนะ